สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เกิดเหตุระเบิดพลีชีพตัวเองบริเวณลานจอดรถของสนามกีฬาชวนีในเมืองเคลตาเมืองหลวงของจังหวัดบาโลจิสถานทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศปากีสถานส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 13 คนและบาดเจ็บอีก 30 ราย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อผู้สนับสนุนพรรค Balochistan National Party หรือ BNP ซึ่งเป็นพรรคชาตินิยมที่กำลังเดินทางออกจากสถานที่ชุมนุมเพื่อรำลึกถึงวันครบรอบการเสียชีวิตของซาดาอาตุลลอฮ์เมกันอดีตผู้นำคนสำคัญของพรรค โดยมีการรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบกับชิ้นส่วนของผู้ก่อเหตุในที่เกิดเหตุ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างความรับผิดชอบในทันทีแต่ทางการปากีสถานได้ประณามการโจมตีในครั้งนี้และได้กล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศขณะที่มีการรายงานว่าทางการอินเดียได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว อย่างไรก็ตามเหตุรุนแรงในจังหวัดบาโลจิสถานเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนและกลุ่มหัวรุนแรงอื่นๆเคลื่อนไหวอยู่โดยเฉพาะกลุ่ม Balochistan Liberation Army หรือ BLA ที่ต้องการแยกตัวเป็นรัฐอิสระจากรัฐบาลปากีสถานนอกจากเหตุการณ์นี้แล้วในวันเดียวกันก็ยังมีการรายงานการโจมตีอีก2ครั้งในปากีสถานซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอีกหลายรายแสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดด้านความมั่นคงในประเทศที่ยังคงดำเนินต่อไปอีกด้วย